นี่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สามนครพนมคำม่วนครับ ป้อมแรกเนี่ยเป็นป้อมต่อหม้อนะครับถ้าแม่นเอารถมากอะคือคนต้องยืนนี่
เบิ่งเลยฮะ
ป้อมที่สองก็จะจะเป็น
โอ้
คุณข้างหลังนู่นครับ ที่หนึ่งที่สองเนี่ยจะเป็นต่อหม้อเหมือนกันละถ้าช่วงคนหลายนะครับเอาเฮ็ดป้อมนี้แล้วเขาก็ไปป้อมข้างหลังนะครับ เป็นศุลกากรเป็นคนนะครับป้อมข้างหลังไอ้เขาเฮ็ดเรื่อง ออกนอกประเทศเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ตอนนี้เข้าเข้าเขต ของ
ต้องเคย
สปปลาวเป็นที่เรียบร้อยครับ เขามาหอดแล
ประเทศลาวแล้้ว
ว ไปทำเรื่องเข้าประเทศกันครับบ้านนี้
เจ้าที่ฮอตประเทศลาวแล้วบ่ ป่าดาวลงไปเฮ็ดเรื่องเอกสาร
เย้
อืม เรื่องเข้าประเทศกัน
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นหรอไปไปไป สวัสดีค่ะ น้องไอด้านี่หลานสาวลูกพี่สาวครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือพนักงานเฝ้าบ้านของเราเข้าเฝ้าโคกน้องนา ตอนนี้เขากำลังสิเดินทางไปสปปลาวครับ ให้เอื้อยกับหลานมา เฝ้าบ้านให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกัน
สวัสดีครับรอรอก่อนถ้าจะไปด้วยนะพูดนะจะไปแต่แมวซักใยละ
ใหญ่ละ
สวัสดีครับ
ตาถือปืนไหมนี่
สวัสดีครับรอรอทั้งหมดแถวตรง
สวัสดีครับก้มด้วย
ทั้งหมดแถวตรงทั้งหมดแถวตรง
เอาไม่ได้เป็นทหารแล้วจังเลย
ทั้งหมดแถวตรงแถวตรงกันแถวตรงทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ
สวัสดีครับก้มด้วย
ยิงปืน ยิงปืนทำความเคารพยิงปืนด้วย ใส่ลูกเอาเอาลองเบิ่งกันนะ
สวัสดีครับก้มด้วย
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับรอๆ
ก้มด้วยรอๆก้มด้วยคัรับ
สวัสดีคร บโอ้สวัสดีค่ะ โอ้หอยหอยยังน่ะหอยหลวงพ่อพระใสบ่ ที่จะไปใส่นี่
ไปเทพ่อพ่อ
ที่ไปประเทศลาวไปครับพี่น้อง
กางเกงไอซีรุดอย่าดึงอย่าดึง
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้เวลาเดินทางไปพาพี่น้องไปสปปลาวนะครับพา เด็กๆปิดเทอมละ สำหรับน้องที่เอากันจริงๆก็ปิดหลายมื้อแล้วครับแต่ว่า มื้อนี้เขาพร้อมละพร้อมที่จะเดินทางไปสปปลาวนะครับยังสิพาพี่น้องไปอัปเดตบ้านพลเจริญมีอย่างเปลี่ยนแปลงไปแน่ห้าเดือนแล้วครับสี่เดือนกว่าห้าเดือนตั้งแต่น้องที่เอาเปิดเทอมอ่ะ ก็เพิ่งจะมีโอกาสเดินทางไป ข้ามไปบ้านพ่อเฒ่านี่แหละครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านโดนเฮ็ดแปลงน้ำสวนครับ สวัสดีค่ะ
พ่อ
สบายดี
ไป
พ่อเราคิดว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปน่าจะเป็นตลาด
น่ะพอว่าหนทาง
เราว่าตลาดกับทาง
อืม อ่าพ่อ สิ่งที่พ่อถึกใจคือคือทางเปลี่ยน
ทาง
ทางทางเปลี่ยน
บ่ได้โดดเลยได้แบบนี้
อืม ไป
ทางดีแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถ
ได้เต้น
ตอนแรกว่าจะข้ามกันที่นครพนมนะครับแต่ว่าตอนนี้เวลาก็เพื่อจะเฮ็ดอิหยังแล้วก็มันบ่ายสามกว่า เดี๋ยวไปฮอดก็จะไปฮอดอีกมันเป็นด่านท่าเรือนะครับประมาณสี่ห้าโมงเนี่ยก็บ่มีรถข้ามแล้ว อ่าผมก็เลยต้องไปข้ามที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วนนะครับ ซึ่งเป็นด่านสะพานเนี่ยเพิ่นจะปิดสี่ทุ่มนะครับเราก็สามารถข้ามได้สบาย ส่วนบึงกาฬเองจริงๆเพิ่นบอกว่ากลางปีนี้จะได้ใช้ แต่เนื่องด้วยงานมันอาจจะล่าช้านะครับเพราะว่ามันมีช่วงโควิดช่วงหนึ่งที่เขามา คิดว่าน่าจะเป็นปลายปีว่าปลายปีก็ ช่วงปีหน้าได้ใช้แน่นอนว่าท่าน ถ้าแม่สะพานอยู่นี่ข้ามอ่าแล้วเนี่ยคือสบายนะครับอยากข้ามย่ำใดก็ข้ามข้ามไปกินข้าวแลงก็ได้ข้ามกลับมาก็ได้เพราะบ้านผมมันอยู่ไกล ไปเดินทางไปนครพนมครับ อ่าร้อยกว่าโลเพื่อจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วนแล้วก็ขี่รถลงมาปากกระดิ่งอีกร้อยกว่าโล ไปเดินทางไปนำกันเมืองลาวในรอบหลายเดือนนะครับช่วงนี้อยู่บ้านในในรอบหลายเดือนนะพาพี่น้องไปอัปเดตความเปลี่ยนแปลงบ้านหัวเจริญมีอย่างแน่ไปเยี่ยมไปยามพ่อเฒ่า ไปแล้วนะบ๊ายบายนี่ หลานสาวกับพี่สาวเฝ้าสวนให้ ออกจากสวนในรอบหลายเดือนของผม
ใจหายอยู่ใจหายอยู่ เพราะว่าเราเคยอยู่ใส่เราก็ ลึงอยู่บางหัน
แม่
อะไรเนาะ
ไป ได้เวลาไปสปป.ลาวแล้วครับ ในรอบ สี่ห้า เดือน เอา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาเอาว่าภาษาอย่างมันบายบายปะนกไหม
บ๊ายบายปนกกัน
แม่ของ
บายบายปะนกก็ได้ไหม
เออ
ของ
ยังของแล้วเนี่ย
อ๋อ ไป น้องปินเก็บเอาผักนะครับเพิ่นเก็บเอาผักเอาหญ้าที่เพิ่นปลูกไว้ไปตอนแม่
ประหยัดค่าใช้จ่ายจะบ่ได้ซื้อแนวกินเลย
จังหัว
เออ เขาก็อยู่ในเหล้าเฮ็ดไว้
เดี๋ยวค่ะ
จนจะได้ลงมาหน้าใหม่นะยังถ้าจะกินเขาใหม่อยู่ เดี๋ยวผมต้องไปกินเขาไหม้แล้วครับเขาไหม้เฮ็ดหน้าไว้
เออ
ไปดำหน้าไปเกี่ยวเขาไว้ขึ้นเหล้าแล้วก็ ยังไม่ได้กินเขาไหม้เลย จนชีดำหน้าอีกล่ะ เดี๋ยวไปเล่าน้ำกัน มีรอบเนี่ยอยู่บ้านโดนนะครับเพราะว่าผมก็อยากอยู่เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวน ผมว่ามีอย่างเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแน่นอนจังถ่าติดตามรับชมไปน้ำกันครับว่าบ้านหัวเจริญเฮาถ้าแม่นพี่น้องที่อยู่น้ำกันมาโดนนะครับติดตามกันมากอะ แน่นอนถ้าไปรอบนี้ต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหลายหลายอย่างแน่นอน อ้ายโอ้ยของน้องนาของเรา
มามันไปนะมา
เดินทางครับ
หนูหมา
เอ้ามีไก่ดูแลให้อยู่ครับ
หมาที่แจกมึง
ไปแล้วยัดโก้นะนายเลโก้
Let's go กัน
แล้วก็
เลโก้เลโก้เลโก้ไป
Let's go ไปเดินทาง
เดินทางกันพวกน่ะสัมภาระเอากะ พวกน่ะให้อย่างไร
นี่เดี๋ยวมาดิ
สัมภาระ
พูดนะ
เสื้อผ้าพักงาคาหุ้ม <laughs> พักก็เก็บไปเมื่อบ้านน้ำครับ
เมื่อเรากลับไป
เพราะว่าเอาไว้มันก็แก้มันก็
ยังไม่ได้ถือ
ต่อวินแมงตา
อันนี้ พวกน่ะ
ไวลา หกโมงแดง ไว้ช่วยจะ หลังเจ้าแล้ว หาไม่อยู่
ส่วนตัวของเฮา
ม่วนเด้
มารับจ้างเขา
รับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก
ไป เดินทางฟังเพลงขาใหญ่
ใจหอ
เดินทาง
เออตะเวนแยงตาไปด้วยกัน
ต่อวันต่อวัน
หัวหน้าสิได้ไปเมืองลาวอารมณ์ดี
ป่านนี้บ้านเฮา
หัวหน้า
กินข้าวแลงห่วมตาห่วมใจ จำปน
จับป้อนปลาเค็งแม่ไข่
ปลาเข็ง แม่ไข่
ยอโอ้ยบ่แม่น
ลวก ลวกพักใส่ข้างบ้าน
ว้าย
ค่ะ
โอ้ยมืดตึบเลยครับ เดินทางจาก บ้านมา วัดนครพนมกันร้อย สี่สิบร้อยห้าสิบกิโลครับหอดคำเลย ตอนนี้ก็ จะทุ่มหนึ่งละ
โอ้ ไม่จะถึงยัง
จะหนึ่งทุ่มแล้วเราเดินทางมาถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามแล้วครับเดี๋ยวเข้าไป หาสะพานกันมานี่นี่ตัวสะพานกัน ขามยามค่ำคืนบรรยากาศมืดจังน้อยครับเดินทาง ขามกัน สามทุ่มก็เคยขามนะครับ
ความเก่าของเขา
<laughs> ฮอดบ้านกับทีเด็กอีกแล้วมื้อนี้
อะไรลูก
มีสะพานก็ดีแบบนี้แหละครับขามสามสี่ทุ่มก็ขามได้ ถ้า
ตำรวจตำรวจ
ถ้าสะพานบึงกาฬแล้วหมดละแห่งสี
มาถอยรถตำรวจ
ใกล้ครับแห่งสีสะดวก สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าหมดละ
รถตำรวจ
ฮัลโหลตำรวจอะไรครับ โทรหาตำรวจให้หยังมานี่
เพิ่นเห็นรถปิ้นอยู่ข้างทาง้
โอ บ่
โทรบอกตำรวจมาซอย
โอ้เปิดจักหน่อย เอาเดี๋ยวเราเดินทางไปเฮ็ดเรื่อง ออกนอกประเทศกันครับวันนี้
อะไรนะ
ไปทางใดระบาดนี่
อันนี้มีลูกศรพี่นะ
ไปเฮ็ดทางใหม่ ทางเบียง
ถอยรถตีนกันเถอะมาแล้ว
อู้น
เดี๋ยวเพิ่นไปซอยนี่รถรถโรงพยาบาลไปแล้ว
เอามาหอดละ บ่ได้ข้าม
อ๋อตีนมันนี่ด้วย
บ่ได้ข้ามโดนเติบสะพานนี่ สะพานนี่บ่ได้ข้ามโดนเติบมาเบิ่งว่าจิต นี่ยังเปลี่ยนแปลงอยู่วะ
เราต้องไปช่วย
เอกสารกับพาสปอร์ตรถนะครับพาสปอร์ตคนในการข้ามประเทศ ถึงแล้วสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วนครับ
โอเค เออ อัน
ไปขี่รถเข้าไปเฮ็ดเรื่องออกนอกประเทศกันข้ามประเทศเนี่ยกันขึ้นแล้ว ส่วนหลายก็มีรถพี่น้องสปป.ลาวเพิ่นข้ามมา ซื้อคงซื้อของนะครับ
แล้ว
แล้วก็ข้ามเมื่อ ข้ามมากินมาเที่ยว
ที่จำได้มันจะมีช้างใหญ่
ก็มาซื้อตุ๊ก
อืม
ตำรวจมาแล้วที่เห็นรถปีนอยู่นี่
ที่เห็นรถปีนอยู่นี่เห็นรถปีนอยู่นี่บ่
ยังบนแล้วอยู่ รถปิ้นอยู่ไหน
<laughs> ไป
ใส่รองเท้าก่อนครับเราไปทำเอกสารก่อน
ไปลงลงลง
ใส่รองเท้านะ
อ่ะค่ะ
ไปเฮ็ดเรื่องออกนอกประเทศกันครับ นี่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สามนครพนมคำม่วนครับ ป้อมแรกเนี่ยเป็นป้อมต่อหม้อนะครับถ้าแม่นเอารถมากอะคือคนต้องยืนนี่ ป้อมที่สองก็จะจะเป็นคนข้างหลังนู่นครับ ที่หนึ่งที่สองเนี่ยจะเป็นต่อหม้อเหมือนกันละถ้าช่วงคนหลายนะครับเขาเฮ็ดป้อมนี้แล้วเขาก็ไปป้อมข้างหลังนะครับ เป็นศุลกากรเป็นคนนะครับป้อมข้างหลังเอ้ยบ่แม่นเป็นรถนะครับ ข้างหน้าเป็นต่อหม้อเป็นคนครับ ไปเขาเฮ็ดเรื่อง ออกนอกประเทศเสร็จเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวทีถ้าเบิ่งกัน
สะพานที่เราคุ้นเคย
สางเผือกเด้อ มันมีสางเผือกผมก็
ว้าว นี่ไงสร้าง
รู้จักบ่สางเผือกนะ
สร้างเหรอ สร้างดิ
จาก สร้างมันเป็นสี
โอ้นะ
เฮ้
นี่ไง
ช้างน้อยช้างใหญ่
ช้างยังก็
อันนี้ช่าง
ตอนนี้เฮ็ดเรื่อง
อันนี้ช่างน้อย
ออกนอกประเทศเสร็จแล้วกะขั้นตอนสุดท้ายครับ ต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมสะพาน ค่าธรรมเนียมสะพานเนี่ยถ้าจำว่าผิดก็สิประมาณสี่สิบบาทเนาะ ห้าสิบบาท โดนโดนอยู่ได้ห้าเดือนไม่ได้ขามห้าเดือนนี่ห้าเดือนประมาณห้าเดือนครับไม่ได้ขาม สวัสดีครับ
เรียน
แปดสามสามห้าสกลนครครับ
จุดชูบาดิงจะดิงจะโลดิงจะดิงจะโล อืมอืม
ไปนั่งไปนั่งก็ไม่เอียวนะรถปิ้น ย่านรถปิ้นอย่ามารถปิ้นนะ
มันคือหลัก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปเมียสิ
โอเค
เดี๋ยว ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
น้อย
อะไรนะ
ไปเสร็จเรียบร้อยครับ จ่ายค่าสะพานห้าสิบบาท
บงเอลที บงเอลที
ค่าสะพานห้าสิบบาทนะครับอ่ะอาเก็บนะ เก็บหน่อย ไปแล้ว let's go ไหนไหน
โอ
let's go
้
Let's go.
let's go ข้ามประเทศลาวกลางคืน
อุ้ย
ตามเคยพากันข้ามแต่ยังคืน
เป็นอุโมงค์เลยอ่ะ
ยังเว้นเพื่อจะแล้วเวียครับเพื่อจะมาฮอด
พ่อมันอุโมงค์เลยอ่ะ
ครับ
เป็นอุโมงค์เลยอ่ะ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วนครับ มองที่พี่น้อง คุณหน้าคุณตาถ้าแม่นพี่น้องติดตาม กันมาแต่โดนกะ เอาจิขามกันประจำอีกจักน้อยก็สิได้เห็นผู้แล้วบ่ค่อยได้มาละบัดนี้ทักพี่ สะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านครอ่านครพนมว่าซั่นกำลังสิว่า
บึงกาฬ
บึงกาฬบริคำไซแล้วก็คือสิทางพี่ก็โดนๆแล้วจังสิได้มาครับบัดนี้ ทางพุ่นแล้วกับแห่งสิไปง่ายมาสะดวก สะพานบรรยากาศยามกลางคืนนะครับ ข้ามสะพานไทยลาว บรรยากาศยามกลางคืนก็เป็นอีกหนึ่งในสะพานที่มีความสวยสดงดงามนะครับสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม นครพนมคำม่วนนี่ การยามคืนเขาก็ได้เห็นแสงไฟได้เห็น แสง อันสวยงามแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศบันไดเพราะมันมืด
พ่อไม่น่าไม่หรอก
แม่น้ำโขงไงลูก
แม่น้ำโขงเหรอ
นี่แม่น้ำโขง
อ้าวหลอกเล่นนะมีคนมาวัด
โอ้เล่นน้ำโขงไม่ได้ เดี๋ยวเขาเข้าเขตสปป.ลาวเขาก็สิไปสลับเล่นอยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ
หลอกเล่นน้ำโช
ตอนนี้เราเข้าเขตสปป.
หลอกเล่นน้ำโช้
ลาวแล วโอ้ครับ
อ่ะ
เล่นน้ำโขง
ครับเล่นน้ำโขงไม่ได้มันลึก
ไม่ได้เนาะ
นี่ตอนนี้เข้าเข้าเขต ของ
ต้องเคย
สปป.ลาวเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเคโอเค
เขาก็สิไปสลับเลนนะครับ
มันจมน้ำปลอดภัยแล้วอ่ะ
ครับ
พ่อจะว่า
โอ้ยังมีรถใหญ่ข้ามเนี่ยเนาะ
เพิ่นก็สิเฮ็ดเลน
น้ำ
เขาก็ขี่ตามทางเลยนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิสลับอัตโนมัติเองมันจะเป็น
จะว่า
อ่า
จมน้ำเอาที่จมน้ำอ่ะ
วงกลมนะครับเทสไว้ เป็นตัว S เป็นเลขแปดอะไรไง
ที่จมน้ำทุกอย่างนะ
ครับ
ที่ใช้ชูชีพ
นี่
ที่ใช้ชูชีพอะ
เสร็จแล้วก็ขี่ตามทางเขาก็จะสลับไปอยู่ขวาอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามาฝั่งลาวเนี่ยเขาต้องวิ่งขวานะครับ
ที่ใช้ชู ชีพ
มาถึงจุดนี้เป็นจุดตัดเนี่ยต้องชะลอนะครับ ถ้าคุณรถมากสาก็เข้าเข้าไปก่อน <laughs>
เพราะมันเป็นเลขแปดเลย
นี่ตอนนี้เขาเข้ามาฮอด ด่านพรมแดนของฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับเขาก็สิเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศครับบัดนี้ หลังจากเฮ็ดเรื่อง ออกประเทศไทยแล้วก็มาทำเรื่องเข้าฝั่งสปป.ลาวนะครับ
ลองพี่ได้เลย
นี่มาฮอดละ เอารถไปจอดแล้วก็ไปเฮ็ดเรื่องเขาคือเราครับก็จะมี ตม.แล้วก็ศุลกากรคือกันครับ ป้อมหนึ่งป้อมสองคือกัน ไอ้ฮอดแล้วเมืองลาวบ่ได้มา โดนบ่โอ้บ่ได้มาโดน
ฮอดประเทศลาวแล้
เอามาฮอดแล้ว
ว
ไปทำเรื่องเข้าประเทศกันครับบัดนี้
เดี๋ยวที่ฮอดประเทศลาวแล้วบ่ ป่ะดาวลงไปเฮ็ดเรื่องเอกสาร
เย้
อืม เรื่องเข้าประเทศกัน
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเหรอป่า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 
รองเท้าครับรองเท้า
ตื่นเต้นเหรอครับ
มาหมูเล่น
อืมใส่รองเท้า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 
รองเท้าอยู่ไหน
อันนี้เกิด
ไปถึงแล้ว
อันนี้รถอันนี้
เก็บเอกสารนี่เอกสารเท่ากะ
พ่อบ้างดิ
ที่เขาเฮ็ดเขา
อืม
เมื่อกี้เนี่ยนะครับอันนี้เขาเก็บไว้นะครับ ใบของตมไอ้ศุลกากรนี่สำคัญนะครับเก็บไว้อันนี้
นี่ของฝั่งไทยนี่เนาะแล้วแล้วเนาะ
อันนี้ของฝั่งไทย เสร็จแล้วอันนี้เขาเก็บไว้เอกสารของฝั่งไทยนี่เก็บไว้ได้ดีนะครับ
พับเข้านี่เลย
ทีนี้เขาก็ไปเฮ็ดเรื่องเขา
พ่อนี่สอง
ของฝั่งสปปลาว
เดี๋ยวเราจะไม่ได้กลับบ้าน
อ่ะเอาพับใส่นั่นเลยเออ
เดี๋ยวมาเสีย
พ่อนี่จริงจริง
ครับไป
ใส่รองเท้ายาง
ใส่รองเท้ายังวะ
วันไซ
ใส่รองเท้าแล้วบะใส่ลงไป
ใส่เกิด
รองเท้านะ
ไหนพ่อ
อ่ะอันนี้ไว้ ฟรีรถ
พ่อเอลซี
มีค่าธรรมเนียมมาเนี่ย
ไว้นี่เบิด
เออ
ยามกลับมอดประเทศไทยอันใด
ที่หลักเอาเนี่ย
จะงั้นจะเคลียร์ออกโลกออก
ให้ชบอด
ไปลงรถลูกไปเห็นเรื่องเข้าประเทศกันครับบัดนี้นี่ครับสัมภาระมีน้ำ
ที่หลักเอาชบอดเนี่ย
มีอันนี้เป็นเสื้อผ้าของใส่นะครับมีผลไม้อันนี้เป็นผักยังนกปิ้นก็มีจักรยานของน้อง เที่ยวสกูตเตอร์เพิ่นเอามาไว้ขี่
จะก็เจอไฟฟ้า
นี่ละมีของกินของใส่ครับ ไปเห็นเรื่องเข้าประเทศกันมาเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่แขวงคำม่วนสปปลาวครับตอนนี้เราเดินทางมาฮอด
พ่อบังดิ
สปปลาวแล้วครับผมปะโถผู้โดยสารเฮ็ดหยังน้อมืดตึ๊ดบัดนี้
เฮ็ดเฮือนละ
เฮ็ดเฮือนละบาดนี่เทิงรถละบาดนี่ เอา
รถ
เราต้องเดินทางกันไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับบาดนี้ก็จะขี่ขึ้นไปทางเวียงจันทน์ได้ครับบาดนี้
พ่อหลักไปข้างบน
เพราะว่าเฮามาขามอยู่
พ่อหลักไปข้างบน
นครพนมเด้ ครับครับ
อยากไปก็ดู
อ่าเฮาต้องขี่ถ้าแม่น อยู่ฝั่งไทยก็ต้องขี่ลงไปทางบึงกาฬ ต้องที่ขี่ขึ้นไปทางบึงกาฬ จากนครพนมไปบึงกาฬ แต่ว่าบ่ฮอดบึงกาฬดอกอยู่อำเภอบุงบุงค่าครับ อยู่บริเวณอำเภอบุงค่าของประเทศไทยนะครับ ถ้าไปนี่ก็
มันแพงไหม
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
เลยมันแพงน้อยนึงเนาะ
หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับเราต้องขี่ขึ้นไป ทางเมืองปากสั้นครับตอนนี้เขาอยู่แขวงคำมวนเออบ่แม่นแขวงเออแขวงคำม่วน
แยกขโมยเลย
หลงแล้วนี่ เราอยู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับบัดนี้เรากำลังจะขับรถไป แขวงบริคำไซครับ ไปเมืองปากกระดิ่ง ไปทางไหนละบานี่ เขาขี่ขัวเนาะเขาต้องเข้าวงเวียน <laughs> บ่ได้มาโดนจูนไม่ซะก่อนครับ อ่าเราต้องวน วนซ้าย วงเวียนวนซ้ายเพื่อไปเลนขวานี่
โอ้วันนี้อันนี้ไม่บริมาโดนอะไร
อ่า ไปมุ่งหน้าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับ น่าจะฮอดบ้านขวบเก้าบุละ สี่ทุ่ม
มาไม่มีใครรู้นั่นเนี่ย
แต่ว่ากะไม่มีผู้ใดรู้เลยนะครับไม่ได้บอกผู้เฒ่าความได้ไหนมาบ้านนี่
มามาบ้าน ไม่ได้มาบอกใครเลย
มาเสื้อไผ่มาเสื้อไผ่ แต่ว่าถนนก็ดีนะครับขี่กะ ผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับผมขับแปดสิบ ร้อยแค่นั้นครับ มันก็เลย
ตึ๊บ
อาจจะโดนจังหน่อย ใส่เวลาจังหน่อยครับร้อยยี่สิบกิโลกับประมาณสักสองชั่วโมง ดีไป ไปเดินทางเจอกันที่ปากกระดิ่งครับบัดนี้
ไรที่
บ้านโพนเจริญคือหังฮักเฮาสองคน
ทางหักเขา สองคน
อ่านกี่เนี่ยเอ้าคือลองคนละเพลงสัตว์
เวลา
บ้านโพนเจร
คนอ่ะ หอดแลิ้วนี่
ญเฮามาฮอดบ้านโพนเจริญแล
เราเดิน้ทางมาถึง
ว
บ้านพลเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปปลาวเรียบร้อย
ไป ไปเสื้อไผ่คนอยู่เงินของคนอยู่เงิน
บอกแม่นเขาซีเซอร์ไพรส์กลับก็บ่จัก
เสื้อไผ่กลับบ้าน
เบิ่งดูมีอย่างเปลี่ยนแปลง
เสื้อไผ่กลับบ้าน
มีอีหยังเปลี่ยนแปลงแน่
ตอนนี้เขายังอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสามนะครับตอนนี้ ผมมุ่งหน้าเข้าเขตพ้นบ้านพ้นเจริญละ ก็เป็นโตเมืองปากกระดิ่งนะครับ เมืองปากกระดิ่งเองก็ตั้งอยู่บ้านพลเจริญนี่แหละ ตะกี้เมืองเก่ากับพุ่นปากกระดิ่งใต้ปากกระดิ่ง
อันนี้โรงพยาบาล
ตื่นเต้นไหม
โรงหมอ
โรงหมอ
พ่อน้องตื่นเต้นแล้วตอนนี้
โรงหมอโรงหมอ
น้องตื่นเต้น
อยากจะตื่นเต้น
เบิ่งหน้าบ้านแม่เฒ่า บ้านแม่เฒ่าบ่ได้ ตกหลุมมาแล้วบาทนี่
ถนนหนทางนี่อย่างดีเบิดแล้ว
บ้านไม่ทำไม่ปูน
แล้วก็มีไฟจรพร้อมนี่เด้ มีไฟจรหุ้งเลยนี่ทางลัด
ว่าอันนี้อันนี้อันนี้ทางลักอันนี้ อันนี้ทางลักมันก็โอเคอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าซอยในบ้านไหม
ทาง
ซอยในบ้านเขาตอนนี้เปลี่ยนไปเด้
ทางเข้าบ้านน้องปิ้นเข้าอันจากตลาดเข้าไป หาน้ำกระดิ่งเดี๋ยวเขาขี่รถ เข้าไปเบิ่งพร้อมกันส่งพร้อมกัน
เปลี่ยนไปหลายอีหลีเนาะ
แม่นค่ะ
คิดฮอดสมัยตะกี้นะตอนมาใหม่ๆภาพแบบมีแบ่
มีแม่มีหมูน้อยแลน
มี เพื่อนก็ยังบ่มีลักหัว พากันอยู่ มีแบ่มีงัวมีหยัง
ฮอดทางเข้ายัง
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ฮอดแล
อย่าง
เออ้
ว
มง
เอ้า คือหายกันแล้วบัดนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งฮอดทางเข้าแล้วเด้
อู้
อ
ตื่นเต้น
โอ้ คนนะ
โอ้ย
ว้าว
ลาดยางแล้วป่านนี้
ลาดยางแล้วโอ้บ่ได้ลาดตัวนี้
อ่าเดิม
ปูยางแล้ว
ปูแล้วบ่นี้นะ
โอ้
เขาใส่ดินบดอัดซื่อๆ
โอ้บดอัดบดอัดยังมาลาดยังมาลาด
อืม โอ้เด้อเด้อ
โอ้แต่ว่าอามตามละ อืม
ทางเข้าบ้าน
ตามตามละหัวบ่ได้ชันละ
อืม
เอา
ครับ
ตะกี้ร้านตะกี้ตะกี้ร้าน
เฮ้ย
จี เอ็น อยู่หม่องเมื่อกี้เด้
ครับทึกทางอยู่บ่นี่
ร้าน จี เอ็น อยู่หม่องเมื่อกี้นะตะกี้เนาะ
แม่น
ร้าน จี เอ็น ตะกี้ตั้งแต่ทางแดงแล้วก็เอาบัวมาหดนะ คิดว่าบรรยากาศเก่าๆอยู่เด้เปลี่ยนไปละ
หมดแล
พ่อ้
วทางเข้าบ้านนะคะ
โอ้เฮ็ดกูซอยละกูเด้
เห็นหมดแล้วมีแต่
พ่อจ๋าแต่ว่าทางไหมมันรู้สึกว่าบ่ค่อยสบายหูสบายตา
บ่ค่อยคลาสสิกเนาะลูกเนาะ บ่คลาสสิกปานใดมันคือบ้านเฮาพุ่นเนาะ มันต้องแบบเก่ามันยังแบบคลาสสิก
ทางเข้าบ้านแล้ว
เอ้รถก็จะเอามาเฮ็ดทาง
เห็นไหมอะไรเห็นไหม
ว้าวรถแมคโคร บ้านที่เห็นบ้านเนื้อที่บ้านที่ชิพังก็
ลาดยางไส้นี่คักเลย
มันบ้านเนื้อที่ชิ
โอ
ครับ
พัง้
พาเบิ่งเด้อ
ความคลาสสิกก็เหี่ยไปคือกัน
บ้านบ้านแล้วที่ที่จะ
ตะกี้ยังเป็นทางแดง
ที่จะใช้หัวแล้ว
เอ้ยอีพ่อสคิดฮอดทางแดงแล้วอีพ่อมักอีพ่อมักความคลาสสิก
ตื่นเต้น และมักทางแดงมากกว่าทางอันเนี้ย
เออเดี๋ยวขี่รถไปหอด รถผู้ใดมาแม่เฒ่าสิว่าเบิ่งเด้อทีเด้อ เออ
มีผู้อยู่เฮือนบ่ล่ะ
ตื่นเต้นอะ
ไปพากันนอนหน้าเบิดบ่
ว่าแม่ เสื้อไผ่กลับว่าไปโดนหน้าเลย
เยอะเพื่อนอยู่เนาะ
เซอร์ไพรส์กลับเข้าบ้านไม่ได้
ไปนอนสงบบ้านดิ นอนดูในป่าเนาะ
นอน
โอ้
โอ้
ในป่าบ่
นอน
ซอยอันนี้เขายังไม่ได้เฮ็ดมีแต่เขาเกตให้เนาะ
อ๋อบ่
นอน
โอ้
เขาก็สิ
ดูในป่า
นี่เด้นี่เด้โอ
เขาก็สิเฮ็ดทยอย
้ เป็น
ทยอยเฮ็ดไปแต่ละซอยแต่ละ
อืม
นอนดูในป่า
ซอยล่ะ
หมดแล้
พ่อ
เออ
ว
เซอร์ไพรส์จริงๆด้วยเอาเข้ารถเอารถเข้ารถเข้ายังไง
เอา
เซอร์ไพรส์ไหม
รถคือบ่อยู่ซะ
เซอร์ไพรส์ไหมทีนี้
เอารถเข้าบ่ได้
เซอร์ไพรส์มากเลยบ่มีไผ
เซอร์ไพรส์จริงๆเลย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เอารถเข้ายังไงเอาซะก่อน
เดี๋ยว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 
ไป
ลงไปบ้างเนาะ
โอ้เข้าบ่ได้แล้วเฮ้ยรถต่ำคัก
เตี้ยเลย เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มากเลย
เซอร์ไพรส์
นี่ไม่รถลุงทองเหรอ
บ่แม่นรถเขาเจ้า
ลุงทองหกหกเก่าเก่า
เซอร์ไพรส์บ่
เขาไม่ได้หรอก
เซอร์ไพรส์มาก
อืม
มันต้องใส่ท่อเนี่ย เพิ่นถ้าเราใส่ท่อกัน
มันยังบ่ได้ใช่ท่อ
เข้าไม่ได้ครับ
ย่างเข้าไปเอา
ไป
เอารถคือบ่อยู่งานเขาไปใส่เบิดแล้ว
ลงไปดูเจ้าของไปสำรวจดูเอา โทรศัพท์ไป ไปสำรวจมึงเนาะ
ลงเบิ่งกันนะ
ไฟเขาเปิดนะ
ทางเข้าบ้านมาฮอตเซอร์ไพรส์ขนาดเลย ว่านะ ทางมันต่ำรถเราขึ้นมาได้ รถอ้ายน่ะสูงไปได้เยอะ เดี๋ยวเราเบิ่ง ในเฮือน เปิดแอร์สงสัยมีคนอยู่อยู่ นอนแล้วเนี่ย
หน่อย
รถไปกันเลยจ้ะ
ทองเขากว้างนะ
รถเอาขึ้นมาบ่ได้ กันนอนละ สงสัยพ่อกับแม่ไปนอนนา โหนะยังสิม้วนเข้ามาอยู่ เข้าได้บ่ เอ้า เข้าได้บ่ รถต่ำแฮง โอ้โห เข้าได้เฉย
ใส่วิชา
<laughs>
skill ทักษะ
เอียงเอียงอ่ะติ
ขั้นสูง เอียงเอา
ถึงบ้านเรียบร้อย บ้านพลเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซ นี่อันนี้คือ บ้านน้องปิ่นบ้านเกิดน้องปิ่นเลยนี่บรรยากาศกลางคืน ก็สิประมาณนี้ โอ้ข้างๆเพิ่นถมดินใหม่ โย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  ข้าเมียทางอ้อมบ่
โอ้เดินทางมาหอดแล้วครับ ขนของสัมภาระลงก่อน เอ้าเดินทางมาหอดปลอดภัยถึงบ้านตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสิบห้าที่
อืม
เก่าแวะนั่นแวะนี่จักหน่อยครับบ่ได้ขับเร็วนะครับกลับฮอดบ้านละเดี๋ยวมื้ออื่นยังสิพา พี่น้องย่างอัปเดตย่างชม ความเปลี่ยนแปลงว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่แต่ว่า
บ้านพลเจริญ
ทางเข้าเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะแต่ยัง ชมบรรยากาศนำกันนะครับแต่ว่าความคลาสสิกก็หายไปนี่แหละ ภาพที่ผมเก็บไว้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ไปนอนนา
เมื่อหลายปีก่อนที่ผมมีโอกาสเก็บไว้ก็เป็นความทรงจำที่ดีของ พี่น้องบ้านโพนเจริญเด้ เพราะว่ายังได้เห็นภาพบรรยากาศตะกี้ตะกี้มีงัวมีควายยาง มีแบ่ มีหมูป่าอยู่ฮั้วก็ยังบ่พากันบ่มีเดี๋ยวนี้ก็บ้านเมืองก็เปลี่ยนไปหลายแค่ระยะเวลาประมาณสิบปีเนาะ
แม่น
สิบปีนี่ก็เปลี่ยนไปหลายนะครับตั้งแต่ผมมาตั้งแต่ยังบ่เฮ็ดเขื่อนพู้นน่ะ
อันตอนน้องปิ้นซ้ำน้องที่เหี่ยวนะแฮงเป็นบรรยากาศตะกี้เลยนะ
ตั้งแต่เมียยังเด็กน้อยครับจนเมียหัวจะเป็นสาว <laughs> บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปหลายจังสิพาพี่น้องชมบรรยากาศมื้ออื่นครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อน
เก็บของกัน
บ้านโพนเจริญ คือหังฮักเขาสองคน ผ่านกี่แดดฝน กี่หนาวบนทางสร้างฝัน กอดกัน